มันจะดีเลย์นิดหนึ่ง
อ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตัดกระสอบ รีวิวป้ายนี้นะคะ ป้ายนี้เลย Boy Levi Paint นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดป้ายนี้กันเลย เป็นกระสอบ รีวายรวมของเด็ก โตนะคะ ผู้ชายผู้หญิงค่ากันเลยในกระสอบ ใครรับลูกเทสที่เราตัดรีวิวอยู่นี้ก็รวมค่าจัดส่งให้ฟรีนะคะ รวมค่าจัดส่งให้ฟรี กระสอบ หนึ่งร้อย ตัวค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดรีวิวไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ส่วนใครรับลูกนี้รีบแคปหน้าจอแล้วทักเข้ามาทางเพจ Facebook หรือทาง ไลน์ ของทางร้านได้เลยค่ะ เริ่ม
ป้าย Jumbo นะป้ายจัมโบ้
ป้าย Jumbo ค่ะ รอบนี้เราตัดรีวิวป้าย Jumbo นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันค่ะ
อ่ะ ปั๊บ
โอเค
ดูป้าย
เอ่อ อามเอาสกอตเทปติดให้พี่หน่อย เดี๋ยว รีบติดเลย สกอตเทปอยู่ไหน นะ เดี๋ยวจะโชว์ป้ายให้ดูนะคะ ส่วนใครรับลูก
เห็นไหม
เทสที่ถ่ายรีวิว ไม่เห็นค่ะ ต้องขยับมานี้อีก
แพนมาเลย
ติดขยับง่ายกว่า
อ่ะ
อืม
ลองดู
ขยับมาอีก อืม โอเคค่ะ กระสอบ หนึ่งร้อย ตัวค่ะ
ให้ดูกันช้าๆนะลูกค้า ห้าหนึ่งหนึ่งสลิมนะครับ รีวายห้าหนึ่งหนึ่งสลิม เห็นไหม อืม
อ๋อ พี่หมีเอากระสอบเข้าไปให้ลูกค้าเห็นเลยค่ะ ว่าเรา
นี่ตัดแล้วก็
เอ่อ ตัดแล้วก็หยิบจาก ในกระสอบจริงๆให้ลูกค้าดูนะคะ
โอเคไหม
โอเค
อ่าเริ่มแล้วนะ
จ้ะไปได้เลยค่ะ
โอเค
เรื่อยๆ
นะครับ เอวประมาณยี่สิบเจ็ดนะครับตัวนี้เห็นไหม
สวยมาก
เข้มมาใหม่เลยเข้มใหม่เลย
อืม
อ่าให้ให้กันดูดูกันช้าๆเลย ห้าหนึ่งสี่ครับ รีวายห้าหนึ่งสี่ สลิม ห้าหนึ่งหนึ่ง เอวยี่สิบเจ็ดครับ
อ่า ให้เห็นกันเลยนะคะ ลูกเทสที่
รวบมาใกล้ๆนี่
ขยับไปอีกค่ะพี่หมี ขยับเข้ามาใกล้ๆค่ะ
ห้าห้าศูนย์ครับ ห้าห้าศูนย์
อาม ไปเอาที่คีบหลอดไฟกับหลอดไฟในห้องลองผ้ามาที่
นะเจ็ดหนึ่งศูนย์ นี่ของเด็กผู้หญิงนะครับ เด็กผู้หญิง
ก็จะคละรวมกันนะคะ ทั้งชายและหญิง
รีวาย skinny
คละรวมกัน
นะเจ็ดหนึ่งหนึ่งครับ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง เอวประมาณยี่ ยี่สี่ยี่ห้ายี่หกนะ เป็นผ้ายืด
โอเคเดี๋ยวปุ๊ขอโชว์ป้ายให้ลูกค้าแป๊บหนึ่งนะคะ
เดฟ ครับ
อ่า นี่นะคะ เผื่อว่า ลูก test ที่เราโชว์รีวิวขายไปแล้ว เราก็ยังมีลูกอื่นพร้อมส่งนะคะ พี่ก็แคปหน้าจอรูปนี้ได้เลย เราทักเข้ามาทางไลน์หรือทางเพจ Facebook ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ
นะครับ ห้าหนึ่งหนึ่งนะ รีวายห้าหนึ่งหนึ่ง slim ของเด็กนะครับ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง และเจ็ดหนึ่งหนึ่งนี้น่าจะของผู้หญิงครับ เด็กผู้หญิง
อ่า โอเค เดี๋ยวดูกันต่อค่ะ
แล้วก็ห้าศูนย์ห้านะครับ ห้าศูนย์ห้า regular ห้าห้าศูนย์นะ น่ารักเลยนะครับ เอลยี่สี่
ก็ส่วนใหญ่แล้วเวลาที่ ลูกค้า ทักเข้ามาถามรีวายของผู้หญิงเนี่ย หรือผู้ชายเนี่ย ก็อยากได้ไซส์กันอยู่ที่ประมาณนี้เนาะ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ นะคะ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ ถ้าเป็นกระสอบ เอ่อ ของผู้หญิงหรือผู้ชายโดยปกติแล้วเนี่ยจะมีน้อย
นะ
แนะนำ
ห้าหนึ่งสี่ นะ เอลยี่ห้าครับ สวยเลย นี่ส่งผู้หญิงครับ เด็กผู้หญิง เป็นผ้ายืดนะ ขากระบอก ห้าหนึ่งหนึ่ง slim จะเขียนตรงนี้นะครับ ห้าหนึ่งหนึ่ง slim อันนี้ห้าห้าศูนย์ครับ ห้าห้าศูนย์ ห้าหนึ่งสี่ เดี๋ยวยี่สิบแปด ห้าศูนย์ห้า เอวยี่สิบหกครับ ห้าศูนย์ห้า เอวยี่สิบหก ห้าห้าศูนย์ครับ ห้าหนึ่งศูนย์ครับ ตัวนี้ห้าหนึ่งศูนย์โอ้ห้าหนึ่งศูนย์ เอวยี่สิบหก ผ้ายืดนะ skinny ตัวนี้ออกแนว bootcut นะห้าสองเจ็ดของเด็กนะครับน่ารักเลย เอวยี่สิบเจ็ดครับ กระสอบที่เราตัดรีวิวถ้าลูกค้าซื้อไปเนี่ยเราก็จะจ่ายค่าส่งค่าขนส่งต้นทางให้นะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปจ่ายค่าขนส่งปลายทางแล้ว นะ ตัวนี้ห้าหกเก้านะ เอวประมาณยี่สิบเจ็ดครับ ป้าย อาร์ ห้าหนึ่งศูนย์ skinny ครับ เอวยี่สิบหก ห้าสองห้าศูนย์สองนะห้าศูนย์สองเป็นผ้ายืดนะ ผ้ายืด ห้าห้าศูนย์นะครับเอวสามสิบครับตัวนี้ นี่ตัวเล็กๆเนี่ย เอวยี่สิบสองครับ เด็กๆใส่น่ารักนะ งานเม็กซิโกนะห้าศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับเอวยี่สิบแปดนะ ห้าหนึ่งหนึ่ง slim ครับ ห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ slim
เนี่ยตัวนี้ทรงผู้ชายนะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่าเขาเรียกว่า
อ่า ทรงเด็กผู้ชายทรงเด็กผู้ชาย
วัยรุ่นอะ
เด็กผู้ชาย
เออวัยรุ่นอะใส่ได้สบายๆเลย
กระเป๋าหลังจะเป็นกระเป๋าใหญ่ นะ ห้าหนึ่งหนึ่ง slim นะตรงนี้เราจะทำสไตล์ขาดแบบสกิดสกิดมาครับ อันนี้ห้าหนึ่งหนึ่งนะ super black ห้าหนึ่งหนึ่ง slim ขากระบอกเล็กเดฟเลย นะ ของเด็กผู้ชายนะครับเด็กผู้ชาย ประมาณเด็กป สี่ ป ห้าใส่ได้ป สาม ป สี่ ป ห้า ป หกอ่ะนะ ห้าศูนย์ห้าครับห้าศูนย์ห้า ห้าศูนย์ห้า เอวยี่สิบห้าครับ ห้าศูนย์ห้านะเอวยี่สิบหก ตัวนี้ห้าศูนย์ห้านะ
งาน deadstock
เป็นงาน deadstock ครับ
กางเกงใหม่ ของแท้ค่ะ
นะครับ ลูกค้าดูง่ายๆถ้า กางเกงที่เขาเรียกว่า deadstock deadstock เนี่ยก็คือมันจะเป็นป้ายติดแบบนี้แหละ
อ่า
คือรีวายเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีป้าย ป้ายใหญ่ๆของเขาแล้วก็คล่อมเอวกางเกง แล้วก็เขาก็ยิง ยิงตัวยึด
จากโรงงานเดิมๆมาแบบนี้
นะจากโรงงานเลยเนี่ยไม่ไม่ไม่ใช่ว่ามายิงป้ายใหม่แล้วอะไรยังไงนะ
ข้างนอกไม่สามารถทำได้นะคะแบบนี้
นี่นะ แล้วเขาจะมีสติกเกอร์เห็นไหม สติกเกอร์ติด บอกรุ่นบอกเอวบอกความยาวอย่างละเอียดนะครับ รีวายจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะส่วนใหญ่ สวยนะครับ
สวยมากเลย
ราคาเนี่ยติดอยู่ สี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ
ประมาณพันสาม
สี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์
พันสามพันสี่
ตัวนี้ ห้าสองเจ็ด นะครับ ห้าสองเจ็ด ห้าหนึ่งหนึ่ง slim ครับ เอวยี่สิบห้านะ เอวยี่สิบห้า ห้าหนึ่งหนึ่ง เยอะนะ ห้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ยอย่างเงี้ยห้าหนึ่งหนึ่ง
อืม ค่ะกระบอกเล็กอ่ะ
กระบอกเล็กนะ เป็นกระเป๋าหลังก็จะเป็นกระเป๋าใหญ่ก็
เออพี่แก้มคะเอาออกอีกค่ะไว้ด้านข้างค่ะ
ทรงคล้ายๆว่าเป็นทรงผู้ชายอะนะ
มันบัง เอาลง ขยับไปด้านข้างอะค่ะ
ทรง เป็นทรงผู้ชายนะครับ กระเป๋าหลังใหญ่
อ่า
ห้าหนึ่งศูนย์ skinny นะครับ ห้าหนึ่งศูนย์ skinny เอวยี่สิบหกครับ
เนี่ยลูกค้าที่อยากได้แบบรีวายแล้วก็ขายวัยรุ่น
ห้าหนึ่งหนึ่ง
วัยรุ่นไซส์เล็กๆอ่ะ ต้องเป็นกระสอบแบบนี้นะคะ ต้องเป็นกระสอบแบบนี้
ห้าศูนย์ห้าครับ ห้าศูนย์ห้า เอวยี่สิบหกครับ
คือพี่ได้แบบเอวยี่สิบสี่ถึงสามสิบอ่ะ ชัวร์ๆเลย
ห้าสองเจ็ดครับ ห้าสองเจ็ดนะครับ นี่ห้าสองเจ็ดครับ นี่ของเป็นเป็นของเด็กผู้หญิงนะ skinny นะ ผ้ายืดครับ นี่ห้าห้าเก้าเอวสามสิบครับ นะเอวสามสิบยาวสามสิบ ยาวเป้าถึงปลายขานะ นี่เอวยี่สิบห้าห้าศูนย์ห้าครับเอวยี่สิบห้า ยาวยี่สิบห้า ห้าหนึ่งหนึ่งนะครับห้าหนึ่งหนึ่งเอวยี่สิบเก้านะครับ slim ห้าหนึ่งหนึ่ง slim ห้าห้าศูนย์นะรีวายห้าห้าศูนย์เอวยี่สิบห้านะครับ เอวยี่สิบห้ายาวเป้าถึงปลายขายี่สิบห้า ห้าหนึ่งหนึ่ง slim นะ slim รีวายห้าหนึ่งหนึ่ง slim นะครับ ห้าหกเก้าครับตัวนี้ห้าหกเก้า ตัวนี้เป็นของเด็กผู้หญิงนะเด็กผู้หญิง ขาเดฟเลย ห้าศูนย์ห้า เลกูล่าห้าศูนย์ห้า นะครับรีวายห้าศูนย์ห้า ห้าหนึ่งสี่ครับ รีวายห้าหนึ่งสี่ ห้าศูนย์ห้าครับเอวยี่สิบเจ็ดครับ เอวยี่สิบเจ็ด ห้าศูนย์ห้าครับ เอวยี่สิบหกครับ อันนี้ของเด็กผู้หญิงนะครับ นะแล้วก็ของเด็กผู้หญิงนะ เจ็ดหนึ่งศูนย์ super skinny ครับ super skinny ก็คือเดฟมากๆ ห้าหนึ่งศูนย์ skinny เอวยี่สิบเจ็ดครับ ตัวนี้เป็นของเด็กผู้หญิงนะ เจ็ดหนึ่งห้า รีวาย เจ็ดหนึ่งห้า bootcut รีวาย ห้าหนึ่งหนึ่งครับ เอวยี่สิบห้าครับ slim นะ ห้าหนึ่งหนึ่ง slim ตัวนี้ของเด็กผู้หญิงครับ เด็กผู้หญิง เจ็ดหนึ่งหนึ่งครับ skinny รีวาย เจ็ดหนึ่งหนึ่ง skinny รีวาย ห้าหนึ่งหนึ่งครับ เอวยี่สิบเจ็ดนะ ห้าหนึ่งหนึ่ง slim รีวาย ห้าศูนย์ห้านะครับ ห้าศูนย์ห้า regular เอวยี่สิบห้านะ ยาวยี่สิบหก อันนี้ เอวยี่สิบหกนะครับ รีวาย ห้าศูนย์ห้า รีวาย ห้าศูนย์ห้า อันนี้ ห้าศูนย์ห้าครับ เอวสามสองนะ แต่เป็นของเด็กอะไร เด็กอาจจะเด็กโตหน่อยอย่างเงี้ย ความยาวแค่ยี่สิบเจ็ด ความยาวจากเป้า เป้าถึงปลายขานะ เป้ากางเกงถึงปลายขา ยี่สิบเจ็ด อันนี้ของเด็กผู้หญิงนะครับ เด็กผู้หญิง รีวาย เด็กผู้หญิง เอ่อ เป็น skinny นะ skinny กระเป๋าก็น่ารักเลยมีรูปเพชรนะ รูปเพชรด้วย กระดุมนะ กระดุมกลางกระดุมมันจะมีเป็นคล้ายๆเพชร รีวาย skinny นะครับ ของผู้หญิงนะครับ เด็กผู้หญิง รีวาย เจ็ดหนึ่งศูนย์ super skinny นะ เด็กผู้หญิงนะครับ ของเด็กผู้หญิง super skinny รีวาย ห้าหนึ่งศูนย์ เอวยี่สิบห้านะ ห้าหนึ่งศูนย์ skinny ครับ เอวยี่สิบห้า ยาวยี่สิบห้า รีวาย ห้าหนึ่งหนึ่ง slim ครับ เอวยี่สิบห้านะ ยาวยี่สิบห้า ยาวเป้าถึงปลายขายี่สิบห้าครับ รีวาย ห้าหนึ่งศูนย์ skinny ครับ เอวยี่สิบหก เอวยี่สิบหก ยาวเป้าถึงปลายขายี่สิบหกครับ นะ เด็กผู้หญิงก็ใส่ได้ เด็กผู้ชายก็ใส่ได้ครับ อันนี้เป็น รีวาย ห้าหนึ่งหนึ่ง slim ครับ ห้าหนึ่งหนึ่ง slim เยอะนะ เยอะเลย
อืม ขาก็บอกเล็ก
นะอันนี้ผ้ายืดนะ เด็กผู้หญิง
วัยรุ่นก็ใส่ได้เนี่ย
อ่า ห้าศูนย์ห้า รีวาย ห้าศูนย์ห้า นะครับ
ผู้ชายตัวเล็กๆใส่ได้สบายเลย
อ่านี่ห้าหนึ่งหนึ่งเด็กผู้ชาย
ดูดิ
เอวสามสิบยาวสามสิบ
โอ้เนี่ย วัยรุ่นได้เลยอ่ะ
เอวสามสิบยาวสามสิบ
อืม วัยรุ่นใส่ได้สบายๆเลย
สวย อันนี้เด็กผู้หญิงนะ ตัวเล็ก ทรง bootcut นะ bootcut Super Black ห้าหนึ่งหนึ่ง
อืม
ห้าหนึ่งหนึ่ง slim นะ สวยนะ
สวย ขาเล็ก
ผ้า
ผ้าใหม่มากอ่ะ
ผ้าออก คือสภาพยังใหม่อ่ะ ผ่านน้ำสักไม่กี่รอบอะครับ
อืม ตัวนี้ก็สวย
ห้าห้าศูนย์นะ รีวาย ห้าห้าศูนย์เอวยี่สิบหก
ออกสไตล์แบบงานบอย
ขาก็บอก นี่น่าจะเป็น ห้าหนึ่งหนึ่ง slim นะ ห้าหนึ่งหนึ่ง slim เป็นกระบอกเล็กอะครับ นะ กระบอกเล็ก ผ้ายืด ผ้ายีนยืด นี่เป็นของเด็กผู้หญิงนะ เด็กผู้หญิง วัยรุ่นก็ใส่ได้นะครับ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง skinny ห้าหนึ่งสี่ นะครับ ห้าหนึ่งสี่ slim strength ห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ เอวยี่สิบหก super black super black ห้าศูนย์ห้า ครับ เอวยี่สิบสาม นะ ขากระบอกคล้ายๆบอยอะทรงบอยอย่างเงี้ยนะ เด็กๆใส่น่ารัก ความยาวเป้าถึงปลายขา ยี่สิบห้า อันนี้ ห้าหนึ่งหนึ่ง slim อีกครับ ห้าหนึ่งหนึ่ง slim super black เอวยี่สิบห้า นะ ตามป้าย เอวยี่สิบห้า ยาว ยี่สิบห้า ห้าหนึ่งหนึ่ง slim เอวยี่สิบเก้า ยาว ยี่สิบเก้า ครับ
ใครรับลูก test ที่ตัดรีวิวอยู่นี้นะคะ แคปรูปทักแชทเข้ามาได้เลย
อ่าตัวนี้สวยนะครับสวยสภาพ
ทักแชทเข้ามาได้เลยค่ะ
ดีเลย
ใครรับลูกนี้ที่ตัดรีวิวนะคะ
ห้าหนึ่งหนึ่ง slim
ทักเข้ามาได้เลย
ห้าหนึ่งหนึ่ง slim นะ เอวยี่สิบเจ็ด
รวมค่าส่งด่วนให้เลยค่ะ
เอวยี่สิบเจ็ด ยาวยี่สิบเจ็ด ครับ สวยเลย
งานสวยมาก
นะ
รีวายล้วนนะคะ รีวายล้วน
เฉลี่ยตัวละ สี่สิบเก้า บาทนะครับ สี่สิบเก้า บาท
พี่ดูงานได้เลย พี่ดูงานก่อนได้เลย ไม่จกตาค่ะ ดูงานก่อนได้เลย
ห้าหนึ่งหนึ่ง slim ครับ
ตูดเต็มเป้าเต็ม กางเกงสะอาด
นี่เป็น เจ็ดหนึ่งหนึ่ง skinny ของเด็กผู้หญิงเลย นะเด็กผู้หญิง นี่มีสไตล์ขาด ทำขาดหัวเข่าด้วย นะครับ
สไตล์เดิมๆ
เจ็ดหนึ่งห้า bootcut ห้าศูนย์ห้าครับเอวยี่สิบหกครับห้าศูนย์ห้าเอวยี่สิบหก ห้าศูนย์ห้านะครับตัวนี้ ห้าศูนย์สองครับโทษครับห้าศูนย์สองเอวยี่สิบห้าครับ เป็นผ้ายืดนะ เด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงใส่ได้นะผ้ายืดขาเดฟ ห้าศูนย์ห้านะห้าศูนย์ห้าเอวยี่สิบห้า เอวยี่สิบห้ายาวยี่สิบห้านะครับ ห้าหนึ่งหนึ่งครับ ห้าหนึ่งหนึ่ง slim นะ หนึ่ง slim ครับ เอวยี่สิบหกยาวยี่สิบหกครับ ห้าสองเจ็ดนะ
ผ้าสะอาดมากนะ
เอวยี่สิบหกนะ bootcut นะทรง bootcut ห้าศูนย์ห้าเอวยี่สิบหก เอวยี่สิบหก ความยาวยี่สิบหกครับ super black อ่าห้าหนึ่งหนึ่งครับห้าหนึ่งหนึ่ง super black อ่า ผ้ายืดนะผ้ายืนยืด ตัวนี้ห้าศูนย์สองครับห้าศูนย์สอง
อืม สีโคตรเข้มเลย
ผ้ายืด ครับ อันนี้ก็ขยี้ออกนะเป็นคราบดินนะนะ ขยี้ก็ออกละหายหมดละ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง skinny ของเด็กผู้หญิงนะเด็กผู้หญิงจนถึงวัยรุ่นใส่ได้ เป็นผ้ายีนยืดอ่ะใส่สบาย เข้ารูป ครับ ห้าหนึ่งสี่ เอวยี่ห้าครับห้าหนึ่งสี่เอวยี่ห้า ห้าศูนย์ห้า นะตัวนี้เอวยี่หกยาวยี่สิบหก อะไรเอ่ยห้าหนึ่งหนึ่ง slim นะห้าหนึ่งหนึ่ง slim แล้วก็ห้าศูนย์ห้านะตัวนี้เอวสามสามครับ
น่าจะใหญ่สุดแล้วแหละ ตัวเดียว
ครับ
อืม
อาจจะ
ส่วนใหญ่ก็ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ
เด็ก อ้วนนิดนึง
ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะโชว์กัน
ห้าศูนย์ห้า
ใกล้จะหมดแล้วนะคะ
ห้าศูนย์ห้าเอวยี่หกยาวยี่หก อ่า ตัวหนึ่ง
ตัวสุดท้ายนะคะ
ห้าหนึ่งสี่ตัวนี้ห้าหนึ่งสี่ เอวยี่สิบห้ายาวยี่สิบห้าครับ
เด็กๆใส่น่ารักนะรีวายเนี่ย
อ่าเด็กๆใส่น่ารัก
น่ารักมาก
อ่าลองดูครับ
โอเคค่ะ ใครรับกระสอบที่ ตัดรีวิวนะคะ ลูก test ลูกนี้ก็แคปรูปเข้ามาได้เลยนะคะ ลูก test ที่ถ่ายรีวิวรวมค่าส่งด่วนฟรี ถ้าหากลูกนี้ขายไปแล้วนะคะ เรามีลูกอื่นป้ายนี้เลย ป้ายเดียวกัน ลูกอื่นป้ายนี้เลย ป้ายเดียวกัน พร้อมส่งนะคะ พร้อมส่ง ใครสนใจก็แคปเข้ามาได้เลยนะคะ บอย รีวาย เพนท์ คละชายหญิงในกระสอบ หนึ่งร้อย ตัว สี่พันเก้าร้อย บาท ถูกมากๆเลยพี่ ถูกมากๆเลยค่ะ ถูกมากๆเลย ตกตัวละ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ
เดี๋ยวเราไล่นั้นต่อเลยครับ อ่า เดี๋ยวตัดกระสอบไปดูอีกกระสอบ
พี่โก้ถือฝั่งนี้ให้หน่อยค่ะ
อ่า ป้าย Jumbo
ขยับ
ป้าย Jumbo
อ่ะ โอเค นะคะ เดี๋ยวให้เวลาในการแคป รูป ป้ายนี้นิดหนึ่งนะคะพี่ เป็นไงคะ งานโอเคไหม
นอกจากกระสอบนี้เรายังมีกระสอบอื่นนะ ที่เป็นงาน ป้ายเดียวกันเบอร์เดียวกันนะ ราคาเดียวกัน
อืม
นะ
โอเค พี่โก้ขยับไปตรงเก้าอี้ก็ได้ค่ะ
อืม โอเค
ขยับเข้ามาอีกนิดนึง โอเค นะคะ เอ่อ ใครสนใจกระสอบป้ายนี้แคปได้เลยนะคะพี่ แคปได้เลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เห็นงานกันจะจะชัดเจนเลยนะคะ งานเป็นยังไง สวยสะอาด ตูดไม่บาง เป้าไม่ขาด ปลายขาไม่เสีย ที่สำคัญราคาถูกมากนะคะ ใครสนใจบอยรีวายเพนท์ป้าย Jumbo แคปหน้าจอรูปนี้แล้วส่งเข้ามาสอบถามทางไลน์หรือทางเพจ Facebook ได้เลย ส่วนใครรับกระสอบลูก test ที่ถ่ายรีวิวนะคะ ก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ทางไลน์หรือทางเพจ Facebook เนาะ โอเค สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ กับคลิป เอ่อ บอยรีวายเพนท์นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่กับกระสอบตัดรีวิวลูกต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ